ไอ้น้องๆเมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย
กำลังเอาสวัสดีสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เออวันนี้วันนี้
สวัสดีครับพี่
โอ้ยมากันไวเลยจะดูอะไรพี่
พี่ตั้งใจเลยน้องเล่นเนี่ยมารอตั้งนานแล้วอยากดูงูงู
โอ้โหพี่ พี่จะดูงู
เออ
พี่จะมาดูตรงนี้ให้เสียเวลาทำไมล่ะครับ
ทำไมวะ
พี่ก็ดูที่หัวพี่สิงูอ่ะ
อ่ะฮะไอ้นี่ติดอำไง
ติดตาม
งูไม่ได้เท่าหัวงู
ขอดูดิอะไรเขาทำอะไรกัน
และนี่คือการแสดงของโชว์ผมในชุดที่เด็ดนะครับคืนนี้
มึงไม่ไปแต่งในห้องวะก็เสียงมึงดึงผ้าเทปแป๊บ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 กูจะเล่นกันไงเฮีย
แต่งในห้องผมจะมาอย่างเงี้ย
มึงก็ให้เขาอุ้มมาดิไฟ
รักทุเลไปตรงนี้เนี่ย
แล้วตรงนี้มันรำคาญไหมเนี่ยกูพูดไปในเสียงมันก็เข้ามึงดึงดิ น่ะไอ้เหี้ยน่ะ แล้วนั่นอะไรของมึงเนี่ย
บ้านไม่เคยอยู่ใกล้พัสดุเลย
ไอ้เบาๆหมุนเบาๆเออโถ่
เบาๆหน่อย
พี่กะมาดูเลยงูเห่ากัดกับพังพร
อ่ะ เออ
ใช่ก่อนที่ผมจะทำการโชว์
ครับ
งูเห่ากัดกับพังเพย
คำพังพร
พังพรผมชื่อน้องพังเพยอ๋อคุณพี่ครับอย่าหาว่าอย่างนี้เลยครับผมผมมีสิ่งดีๆมาบอกคุณพี่ครับผม
เออ ครับ เฮ้ยปีสิ่งนี้เยอะเยอะเยอะอะไรวะ
นี่ไม่ใช่น้ำมันธรรมดาครับ
น้ำมันอะไรพี่
นี่คือน้ำมันที่ผมสกัดจากหัวเลียงผาครับ
เฮ้ย
หัวเลียงผานี่มันเป็นสัตว์ที่หายาก
ใช่
แต่ว่าผมนี่ครับไปสกัดมาจากหัวน้ำมันเลียงผา
มันช่วยอะไรได้เนี่ย
พูดแล้วหาว่าคุย
สักนิดหนึ่งน้อง
คุยแม่ซะเลย
คุยเลยอ่ะ
อาม่าครับ
อาม่าไปไง
อาม่าจากสุพรรณบุรีครับเป็นอัมพฤกษ์
โอ้ย
แขนซ้ายครับไม่มีความรู้สึก
เออ
ไม่สามารถยกกระดุกกระดิกไม่สามารถยกขึ้นได้ลูกไม่รู้ทำยังไงมาหาผม
เออ
มาขอเช่าน้ำมันเลียงผาไปครับ
ครับ
ผมขายไปราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืมโอ้ย
เอาไปทาเช้าทาเย็นทาเช้าทาเย็นไม่เกินสามวันครับ
แขนยกเองได้
มือขวาก็ยกไม่ขึ้น
เอาเอาแล้วมันดีตรงไหนเนี่ย
อันนี้ผมชวนหัวคุณพี่เล่น
อ๋อตลก
อ๋อ
ดีๆเนาะ
ปกฮะ
เจ๊ไหม
เจ๊ไหม
เจ๊ไหมจันทบุรีเจ้าของสวนทุเรียนร้อยกว่าไร่
โอ้
พูดไม่ได้
เอา
พูดไม่ได้เวลาจะคุยกับลูกทีพูดได้จ๋า
ดึงปากไปแล้วอะ
ถูกต้องครับผมลูกไม่รู้ทำยังไงติดต่อมาหาผมมาขอซื้อน้ำมันเลียงผาจากผม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับพี่ครับซื้อไปให้แม่เขากินไม่เกินสามวันพูดได้สามคำ
พูดว่า
จ๋าจ๋าจ๋า
ไอ้เหี้ยกระคำเก่าไอ้เวน
พูดได้แค่นี้
ใช่ครับ
โอ้ย
ไอ้น้องเอาดีๆดิให้มันช่วยกันได้จริงๆดิพี่ก็จะซื้อ
ผมหยอกได้ครับคุณพี่ครับ
ครับ
นวลจันทร์ครับผมไปขายที่นวลจันทร์
ซอยนวลจันทร์
ทำไมอ่ะ
น้ำมันเลียงผาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าขวดไม่เกินสามนาทีผมขายหมดเกลี้ยง
เออ โอ้โห
น้ำมันเลียงผาตอนนี้ผมหมดแล้วครับนี่คือน้ำมันที่ผมสกัดจากหัวหลวงพ่อ
เอ้าเลียงผาไปไหนอะ
มีหัวเลี้ยงผาหัวหลวงพ่อด้วย
นี่คือ
โอ้ยเวท
นี่คือน้ำมันจากหัวหลวงพ่อครับ
พ่ออ๋อ
วัดไหนเนี่ย
ผมจะกัดอะไรฮะ
วัดไหนอะพี่
วันกับกูไม่สัตว์
ไอ้น้องพี่ว่าโชว์ของก็ดีกว่าไอ้ขายของก็พี่ซื้อแน่ๆถ้ามันดีจริงอะนะมึงรีบโชว์รีบอะไรเหอะกูว่างูมึงอะหางเลือดไม่เดินแล้ว
พ่อแม่พี่น้องครับครับก่อนที่ผมจะทำการโชว์การการแสดงทุกครั้ง
ครับ
ผมจะตั้งนึกถึงครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
ครับ
ประทานโทษครับคุณอาจจะรู้จักผมในชื่อชัดชัยฉ่ำทำฉ่ำโอ้ฉ่ำจริงๆ
โอ้ยมีโฆษณาเพลงด้วย
ประทานโทษ
ครับ
ผมเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่จืดแห่งวัดเขาโคกะโหลก
มีแต่หลวงปู่เข้ม
อันนี้ผมเป็นเออลูกศิษย์หลวงปู่จืดครับ เชื่อไหมครับหลวงปู่จืดนั่งขัดสมาธิท่องพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังครับแม่น้ำบางปะกงคุณรู้จักไหมครับ
ดูจากครับ
รู้จักครับกว้างเท่าไหร่
ร้อยก็หลายร้อยเมตร
หลายร้อยเมตรครับผม
อืม
เดินก็เหนื่อยว่ายก็ตาย
ใช่
หลวงปู่จืดท่องขัดสมาธิเสร็จปั๊บคุณเชื่อไหมครับ
อ่า
ก้าวแรกไม่เป็นไร
อ่าก้าวต่อไป
ก้าวต่อไป
อ่า
ไปแล้วไม่สบง
ไอ้เหี้ย
คนละมุกไอ้เว้น
เขาเดินลงน้ำไอ้ไฟ เหี้ยนึกจะเล่นกันเลย กูนึกอยู่แล้วแม่งเอาหลวงปู่เข็มไปรวมกับหลวงปู่จืด นั่นไงไอ้สัตว์เต้นอีกแล้ว ไอ้น้องงูมากี่โมงเนี่ย
งูอะงูอะงู
ก่อนที่จะชมงูครับพี่ครับผมอยากจะให้คุณพี่ได้ชมโชว์ชุดนี้ก่อนเลยครับโชว์เขาเรียกโชว์เรียกน้ำย่อยความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ นี่คือชัดชัยชื่นชอบเกษตรเอางี้พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บอกเขาไปว่าพี่กับผมไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจริงไหมครับ
จริงครับ
อ่าพี่นั่งเลยคุณนั่งเลย เดี๋ยวพี่จับตาดูครับมาซะดึกเลยวันนี้แค่หูปะเนี่ย
อ๋อแพ้ด้วยครับ พันจรด้วยนะโอ้ย ไม่ได้ไปตัดผมครับ
คุณรู้ป่ะคุณนัดมาป่ะเนี่ย
พี่ครับพี่
คุณนัดมาป่ะ
พี่รู้จักผมไหม
ไม่รู้จักอะ
พี่ไม่รู้จักผมใช่ไหม
อืม โชว์ก่อนแล้วค่อยเต้นได้ไหม
อ่ะเอางี้ดีกว่าเพื่อการเสียเวลา
เดี๋ยวดูนะมันต้องเรียกอับดุล
ทุกท่านครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ถ้าท่านมีวิชาอาคมอยากกลั่นแกล้งหรือรองของกันสตรีมีข่าวกรุณาไปกล่าวที่อื่นนะครับ
ฉันหมายถึงท้อง
อ๋อครับผมนาเฮฮินากะโตนาโฮฮินากะเตหีตาโตตาโตเลขเท หลงจูหลงจุ๊บว่าเอาผายไอ้ยายียาปากกระเป๋าแอะแอะ
จับเธอแอะแอะแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใส่แล้ว
นี่คือวิชาคาถาครับผม
คาถาเนี่ยนะ
ครับผมไหน คือกินเบียร์มาไหม คืนนี้กินเบียร์มาไหม
ฮะ
คืนนี้กินเบียร์ไหม
อะไร
คืนนี้กินเบียร์ไหม
ขวดก็ยังดี
เรา คุณเชื่อไหมครับตอนนี้ครับจะเอาร่างของเด็กคนนี้ครับไปไว้กลางถนนให้รถชนตายเขาตายแบบไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีน้อง
เอาทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เพราะ มันไม่ใช่คนคนเดิม
ร่างไร้วิญญาณ
เป็นร่างที่ไร้วิญญาณตอนนี้ผมเอาวิญญาณของเขาออกจากร่างไปแล้วและผมเอาวิญญาณของอับราบูบูมาใส่
ฮะ
อับรา
ใคร
อะไรนะ
อับราบูบู
อืมฉีกอีกแล้ว
พี่อาจจะเคยชมโชว์อับดุล
ใช่
แต่นี่คือวิญญาณของอับราบูบู
มึงจะเล่นกันยังไงอับราบูบู
อ่ะพี่ไม่เชื่อพี่ดู อับราบูบูปกปกเลย
เฮ้ยมีปงปงด้วย
ผมจะโชว์อับราบูบูชูหัวสูงมามามาคุณลุงมามาคุณลุงมามาคุณลุง ยืดขึ้น
โอ้ยตายแล้ว
ยิ่งยืดหัวยิ่งเล็ก ยิ่งยืดคอยิ่งยาว
ตายแล้วแล้วยืดขึ้นได้ไงเขานั่งทับผ้าตัวเองไว้ด้วย
รอกันรอกัน
ถามจริงเคยเล่นไหมเนี่ยเล่นแบบทุลักทุเลมากเลยเนี่ยนั่นไงไอสัตว์เลยหัวบาดมือกันละ
คุณลุงมาว่าขึ้นมาเฮ้ ขึ้นมา ขึ้นมามา ขึ้นมามา เยอะมา ขึ้นมาว้าขึ้นได้เลย
สูงเลยน้อง
สวย
สุดเลยได้ไหม
เข้ามา ขึ้นมามาขึ้นมามามาขึ้นมาว้าเข้ามามามา
สุดได้แค่นี้สุดได้แค่นี้สุดได้แค่นี้
ฮะ มึงเทียบตอบซื่อๆเลยสุดได้แค่นี้ไอ้น้องมึงมันหลอกพี่เหรอเนี่ย
ไปไปพี่ครับนี่คือการแสดงชูหัวครับและต่อจากนี้ไปครับ
เอาของจริงมาเลย
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ากับมือคำงูเหลือมที่ว่าใหญ่ต้องชิดขวาอนาคอนดาจะต้องชิดซ้าย เมื่อเจอกับไอ้หนูพร้อมไหมลูก ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปพบกับคิงคอบรา
ไอเนี่ยดีดกาแฟนะเนี่ย
มันคึกมากเลยอ่ะ
มาตามเสียงปี
โอ้ยาวมากหางยังไม่สุดเลยอะ
โอ้ยหางยาวด้วยตัวใหญ่หางรีบ
โอ้โห เป็นโปลิโอ
ดูลิ้นดิดูลิ้นดิ โอ้โห นี่ม้วนตามเสียงปี โอ้ย โอ้ ให้นั่งก็ได้ให้นอนก็ได้
มันจะเชื่องนะ
เพิ่งเคยเห็นงูกิ้งแบบนี้ ดูลิ้นมันดิดูลิ้นมันดิ อุ้ยมันเชื่องนะเนี่ย
ไปอยู่ไหนไปที่นั่นเลยอะ
ปีไปไหนมันไปนั่นเลยอะ โอ้ โอ้ย แบบ
เห็นมันเสี้ยนมันเยอะเนี่ย เนี่ยกูบอกให้ทีมงานแปะสกอตเทปไว้มึงแปะแค่ไม่กี่ร่องเนี่ย โอ้ยมึงบ้าปะวะ
อะไรเป็นอะไรอับราบูบู
เห็นไม่ได้อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยหางจะพัดตัวกูตายไหมเนี่ย กูบอกไปแค่ซ้ายขวารู้นะก็พอแล้ว
ก็อยากจะโชว์ให้เขาชื่นใจนี่ยังขายยาไม่ได้สักขวดเลย
น้องพี่ว่าติดไวเลสก่อนไหมเพราะว่าน้องไม่เป็นงูน้องใส่ไวเลสไม่ได้
ทำไมวะนี่ โอ๊ยอะไรเนี่ย
ติดไปเลย
ไอ้สัตว์มึงคิดว่ากูใส่เสื้อยืดเหรอเนี่ย
ก็นึกว่าชุด
กูทาสี กูตลกเลยกูต่อยเหงือกแม่งเลยนะ
ไม่แต่แต่พี่ไม่มีบทพูดไหมเหรอ
อะไร
ไม่มีบทพูดไม่ใช่เหรอ
ก็กูจะพูดไง กูไม่ได้พูดด้วยกูจะบ่น
โอ้ที่ไหนต่อยเหงือกไอ้สัตว์
นี่สภาพนี้เขากระทืบมึงวิ่งตามก็ไม่ทันแล้วเนี่ย
ก็ยังเล่นไอ้สัตว์ก็ยังเล่น
เนี่ยกูเครียดกูยังเล่นกับมึงเนี่ย แล้วรอนานด้วยเนี่ยขากูแกะมานี่แดงสลับขาวเลยเนี่ย เลือดไม่เดินเลยดิ
ก็พี่ต้อยเขาสั่งให้เล่น
ฮะ
พี่ต้อยเขาสั่ง
เอ๊บอ๊บ พรุ่งนี้อ่านรายการอีกวันใช่ไหม อีกวันว่างไหม สักเที่ยงอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวไปหาที่บ้านมีอะไรคุยคุยนิดเดียวนิดเดียว คือใครเล่นก็ได้
มันไม่เหมาะ เออแจ็คเหมาะหนู
ไม่เหมาะตัวเหี้ยๆที่ใครก็เล่นได้ แล้วกูเล่นแต่ตัวแปลกๆเมื่อกี้ก็เป็นอะไรหน้าทองอ่ะแล้วอีเจมอ่ะเมื่อกี้ทองเสร็จโปะน้ำตาลต่อเลยนะ มึงรีบไปไหนวะไทยนี่เอาทองออกก่อนแต่งไม่ว่าหรอกไปเคลียร์ห้องน้ำด้วยอ่ะห้องน้ำโอเคมีห้องน้ำเวิร์คพอยต์ก็มีให้อาบน้ำสบู่ซื้อมาด้วยสบู่เหลวก็ได้เดี๋ยวเมื่อกี้กูเดินไปเช็คแล้วเวิร์คพอยต์บริษัทก็ใหญ่โตสบู่ก็ไม่เปลี่ยนเดฟกว่ามีดโกนอีก
เขาไม่ได้หลุดเฟรมหลุดเฟรม
ไอพี่
หลุดเฟรม
ไม่ไม่ไม่ไอพี่ไม่ เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์แผ่นไหนเนี่ยเอากูเข้าแล้ว
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ